รวม list เจ็ดหัวข้อ เอ ไอ ที่ช่วยงานด้าน Pre-Production จะเป็นไงติดตามชมใน vlog นี้เลย สวัสดีค่ะสำหรับ vlog นี้นะคะ เราก็รวม list เจ็ดข้อนะคะ เอ ไอ ที่ช่วยงานด้าน Pre-Production ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอันดับแรกกันก่อนเนาะว่า Pre-Production เนี่ยจริงๆมีวิธีการทำงานยังไงบ้างเนาะ
โอเค เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็คือการคิดไอเดียนั่นเองอา
อืม
ซึ่งการคิดไอเดียเนี่ย เราจะคิดเพื่อไปเสนอลูกค้าว่างานของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ พูดง่ายๆว่าการคิดไอเดียของเราในด้านของโฆษณาเนาะ
อืม
ก็คือที่เราทำงานมาส่วนใหญ่เราจะเสนอ option ให้ลูกค้าเลือกอะไรเงี้ยก็จะมีแบบแตกต่างกันด้วย direction แตกต่างกันด้วยการเล่าเรื่องหรือว่ากิมมิคอะไรอย่างนี้เนาะโอเคพอแบบเราขายลูกค้าแล้วลูกค้าเลือกไอเดียกลับมาแล้วเนี่ยว่าจะไปใน direction ไหน step ต่อมาเราก็คือ
การลง Storyboard นั่นเองอา
อืม
ซึ่งการลง Storyboard อะค่ะ มันจะทำให้เราเห็นภาพของเรื่องราวมากขึ้นเนาะ
อืม
เราก็จะได้รู้ว่า อ่า โฆษณาตัวเนี้ยเราจะพูดถึงอะไร ใช้กิมมิกแบบไหน
อืม
ใช้ลูกเล่นแบบไหนนั่นเองค่ะ
ใช่ ก็เรียกง่ายๆว่ามันคือ outline ที่เราขายมา แต่ว่าแตกออกมาเป็นภาพ storyboard นั่นแหละ ถัดมาเนาะในเรื่องของ storyboard พอเราคิดเป็นภาพแล้วอะมันก็จะถูก adjust เนาะด้วย prop
อืม
หรือว่า setting
ใช่
ต่างๆอ่ะซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องออกแบบดีไซน์ในเรื่องของฉากหรือ prop ที่เราต้องการอยากจะได้เนาะซึ่งตอนที่เราออกแบบ prop หรือว่าตัว setting เนี่ยเราก็มีวิธีการในการ
Die cut นั่นเองค่ะ
อ่าก็ทำมือกัน่สดๆอะไรอย่างเงี้ยในหัวข้อถัดไปเนาะเราก็จะพูดถึงในเรื่องของนักแสดง
ใช ใช่
อ่า
ตรงนักแสดงตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะมีการแบ่งเป็น option เนาะ เพื่อเป็นการเสนอให้ลูกค้านะคะ ในการเลือกนักแสดงว่าคนไหนที่จะเข้ากับบทของตัวโฆษณาของเรามากที่สุดนั่นเอง
อ่าใช่เขาเสริมในเรื่องของนักแสดงนิดนึงคืออ่าอย่างฝั่งครีเอทีฟที่คิดแบบเรื่องราวมาเนาะก็จะมีภาพในหัวแล้วแหละว่าอยากได้นักแสดงอายุเท่านี้
อืม
อ่าหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าบางทีอ่ะเราก็ต้องมาเอ่อคุยกันในเรื่องของฝั่งครีเอทีฟเนี่ยคิดแบบนี้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยจำเป็นต้องมี
ใช่
option
ใช่
เพื่อให้อ่าผู้กำกับเลือกเพื่อให้ลูกค้าเลือกอะไรเงี้ยในส่วนของถ้าครีเอทีฟหรือผู้กำกับ recommend คนไหนอ่ะอ่าตอนขายลูกค้าเนี่ยเราก็จะแบบติดดาวไว้อะไรเงี้ยว่าคนนี้โอเคนะอืมถัดไปพอเรามี
ใช่ อา นักแสดง
นักแสดงและ step ต่อมาคือ
เสื้อผ้านั่นเองอา
อืม
ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะที่สำคัญเกี่ยวกับงานวิดีโอโฆษณานะคะ ซึ่งสามารถสื่อให้เห็นถึง อ่า ตัวของ branding ได้อา แล้วก็เสริมสร้างบุคลิกให้กับตัวของนักแสดงได้ด้วย
อืม โอเค ทีนี้เรื่องของ Storyboard อ่ะ มันก็ด้วยความที่มันเป็นภาพเนาะ เวลาเราขายอะถ้าสมมติว่าเราจะทำให้ลูกค้าเห็นภาพมากที่สุดอะทีเนี้ยเราอาจจะต้องมีการที่มีเพลง reference ให้เขาดูเนาะเออว่าการตัดต่ออะเราจะใช้เพลงหรือว่าภาพประมาณไหน
อืม ใช่ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจถึง Mood and Tone ของ
ใช่
อ่า งาน Ad โฆษณาตัวนี้มากที่สุดนั่นเอง
ใช่ ใช่ โอเค ถัดมานะคะ อันสุดท้ายก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรื่องราวนั้นอะหรือว่า storyboard นั้นอะมันมีการอัดเสียงเนาะอัดเสียงในที่นี้ก็คือเป็นการอัดเสียงเป็น voice over
อา
ด้วยโฆษกนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ซึ่งในตอน Pre-Production อะถ้าสมมุติว่าเราแบบไปจ้างโฆษกแบบมาอัดไกด์ให้เลยตอนขายงานอะอันเนี้ยมันก็จะเกิดแบบการทำงานของโฆษกแหละเขาก็จะแบบมี
อา
budget เข้ามาเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะทำไกด์ อะไรให้ลูกค้าเห็นได้ว่าเสียงของโฆษกอะเท่าที่เราคิดเนี่ยเราอยากได้เป็นโทนอะไรแบบนี้
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งอืม
ทั้งโทนเสียง แล้วก็จังหวะการพูดเราก็สามารถกำหนดได้
ใช่ ใช่
ใช่
อะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นว่าโอเค การตัดต่อ Final File ออกมา มันจะออกมาเป็น Direction แบบไหนนะคะ ซึ่งทุก process ที่เราได้พูดมานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้งานด้วย เอ ไอ ในทุกหัวข้อเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ เราก็จะใช้ เอ ไอ ChatGPT นะคะ ในการที่มาช่วยคิดไอเดียหรือว่า outline ให้กับเราเนาะ
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่ได้ทำเป็นโฆษณาเนาะ
อา
เราจะเปลี่ยนแนวนะ เป็นการทำหนังสั้นนะคะ เกี่ยวกับความรัก
เออ
โรแมนติกนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ ในร้านเกมแห่งหนึ่งค่ะทีนี้พอเราให้ ChatGPT ช่วยคิดนะคะ เราก็เลยพิมพ์ไปเนาะว่าช่วยคิดช็อตสำหรับหนังสั้นเกี่ยวกับพบรักแรกในร้านตู้เกมในยุค เก้าสิบ
อา
นะคะ โอเค และนี่นะคะก็คือตัวอย่างที่ตัว ChatGPT เนี่ยเขาได้ generate ออกมาให้เรานะคะ มีทั้งหมด เก้าช็อต เก้า หัวข้อกันนั่นเองนะคะ โอเค ตัว ChatGPT เนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะเล่าเรื่องนะคะผ่านทั้งสองคนก็คือเป็นนักแสดงผู้ชายนะคะ ชื่อไฮโลเนาะ
อืม
และนักแสดงผู้หญิงนะคะ ชื่อเอลเขาเนี่ยจะคิดช็อตในเรื่องของการเปิดตัวมาให้เราด้วยว่าโอเค การเปิดตัวของนักแสดงทั้งคู่เนี่ยจะเปิดมายังไงนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์ช็อตเช่นมีจุด dynamic ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มสนใจกัน
อืม
เริ่มแบบเอ้ยเริ่มเข้าหากันเริ่มพูดคุยกันเนาะแล้วก็ เอ่อเป็นฉากที่รับรู้ความรู้สึกถัดมาโอเคเปิดเผยแล้วว่าเราชอบกันและกันนะ
อา มีความรู้สึกดี ๆ ให้แก่กัน
อ่าใช่แล้วคือตอนจบที่ ChatGPT คิดมานะคะก็คือจะเป็นฉากที่สดใสเหมือนทั้งคู่เนี่ยได้แบบรักกันอะไรเงี้ยแล้วเนาะจากตัวอย่างที่ ChatGPT ได้คิดมานะคะเราก็มีการดัดแปลงมีการปรับตัว outline นะคะโอเคซึ่งในสิ่งที่เราปรับมาเนี่ยเราก็ดึงจากที่ ChatGPT คิดอะเออแต่เราแค่เอามาเป็นแค่ guide shot เนาะว่า
อา แค่บางส่วนบางช็อตเท่านั้นเอง
อืม ซึ่งเราก็จะได้ outline แบบนี้โอเคก็คือช็อตแรกนะคะเราอยากจะพูดถึงบรรยากาศของร้านตู้เกมในยุค เก้าสิบ ก่อน
อา
เป็นภาพกว้างๆเนาะโอเคในช็อตที่สองนะคะเราก็จะเป็นภาพบรรยากาศร้านตู้เกมแบบเดิมแต่ว่าภาพเนี่ยจะแคบเข้าไปอีกเพื่อให้เห็นแบบ ambient เช่นแบบตู้เกมกำลังเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอเคถัดมาในช็อตที่สามเนี่ยก็คือเป็นช็อตที่เปิดตัวนักแสดงผู้ชายชื่อไฮโลเนาะก็คือมีการแบบเดินก้าวเข้ามาที่ร้านตู้เกมนะคะโอเคและช็อตที่สี่นะคะตรงเนี้ยเราก็ดีไซน์ช็อตเพิ่มในเรื่องของมุมสายตาของตู้เกมเนี่ยที่เห็นว่าผู้ชายเขากำลังมุ่งมั่นเล่นเกมตรงตู้เกมอยู่โอเคและช็อตที่ห้านะคะก็คือเป็น
อืม
point of view หรือว่ามุมแทนสายตาของไฮโลที่เห็นหน้าจอไอ้ตู้เกมเนี้ยเป็นคำว่า game over โอเคและช็อตที่หกคือ
ก็จะเป็นที่ผู้ชายอะค่ะ ค่อย ๆ หันมองรอบตัว
เหมือนอารมณ์แบบเล่นเกมแพ้แล้วแล้วก็แบบเซ็งใช่ป่ะแล้วก็หันไปมองรอบตัวแล้วช็อตถัดไปอ่ะคือเหมือนสายตาคนอ่ะจะ pan ที่ตู้คีบตุ๊กตาก่อนเนาะเราก็เลยเป็นช็อตที่ insert ตู้คีบตุ๊กตามาก่อนช็อตถัดไปก็คือระหว่างที่เขามองไปรอบๆเนี่ยอุ้ยก็ไปสะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบหน้าตาน่ารักนะคะ
กับ อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อเอลแหละอืม
อา
ใช่โอเคช็อตถัดมาช็อตที่เก้านะคะก็คือเอลเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงเนาะเขาก็สนใจเกมที่ตัวไฮโลอ่ะเล่นอยู่
อืม
เขาก็เลยแบบอยากไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เริ่มแบบมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้ว
ใช่
โอเคในช็อตที่สิบนะคะก็คือจะเป็นมือของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นภาพแคบเนาะเหมือนตัวผู้หญิงเนี่ยกำลังจะกดปุ่มที่ตู้เกม
อา
แล้วมือผู้ชายเนี่ยก็เข้ามาโดนแบบเออ
อา บังเอิญจัง
อุ๊ยแบบ sweet อะไรเงี้ยแล้วในช็อตที่สิบเอ็ดนะคะก็ระหว่างที่เล่นเกมกันเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ยก็หันไปมองหน้าผู้หญิงแบบเอ้ยรู้สึกว่าตกหลุมรักคนนี้จังซึ่งช็อตจบนะคะคือจาก
อุ๊ย
ChatGPT เนี่ยเขาจะจบแบบสดใสเนาะแต่ว่าเรามีการดัดแปลงนะคะให้รู้สึกว่าตอนจบอะเรื่องที่เราเล่ามาทั้งหมดมันคือ flashback ความคิดของผู้ชายคนหนึ่งในอายุสามสิบปีแล้ว
อืม
ก็คือเวลามันผ่านไปแล้วจากในยุคเก้าสิบอะก็จะเป็นภาพที่ผู้ชายอะเขานั่งฟังเพลงแบบมีความคิดถึงบรรยากาศของร้านเกมคิดถึงรักแรกของเขาที่มันเกิดขึ้นที่นี่
อืม ความทรงจำก็เหมือนหวนกลับมา
เออ ใช่มันก็เลยเป็นคำว่าความทรงจำของรักแรกที่ไม่เคยลืมเลือนนั่นเอง
โอ้
อันนี้ก็คือ outline นะคะที่เราได้ดัดแปลงมาจากตัว เอ ไอ ChatGPT ค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ไอเดียหรือว่าตัว outline นะคะ จาก เอ ไอ ChatGPT เสร็จแล้วเนี่ย ใน step ถัดมานะคะ เราก็จะมาเข้าที่ตัวหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการทำ Storyboard นั่นเอง
อืม
ซึ่งเราใช้ตัว เอ ไอ ตัวไหนทำบ้าง
ก็คือ Midjourney แล้วก็ Haiper นั่นเองค่ะ โดยที่เราจะใช้ Midjourney นะคะในการสร้างภาพจากไอเดียเมื่อกี้เนาะให้มาเห็นเป็นภาพมากขึ้นอ่าหลังจากนั้นค่ะ
อืม
เราจะนำภาพที่ได้เนี่ยไปสร้างเป็นวิดีโอด้วย Haiper เอ
อืม
ไอ โดยปกติเนี่ยนะคะเราจะทำ Storyboard เป็นภาพนิ่งเนาะอ่าแต่วันนี้เราลองมาทำเป็นแบบวิดีโอดู
อืม
เพื่อที่เราจะได้เห็น direction ของภาพ เห็นอ่า movement ของกล้อง แล้วก็เห็น action ของนักแสดงได้มากขึ้นเนาะ
เรียกง่ายๆว่ามันจะแบบเห็นภาพในช็อตนั้นมากขึ้น
อ่า
กว่าที่มันเป็นภาพนิ่งละกันประมาณนี้ ซึ่ง mood and tone ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีความพาสเทล มีความแบบ
อืม
อ่า colorful นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ mood ที่มันดูเป็นไฟนีออนที่มัน่ให้รู้สึกว่ามันอยู่ในร้านเกมอะไรเงี้ย
ใช
อย่างตัว Midjourney เนี่ยที่เราใช้ทำเนาะก็คือเราจะทำเป็นภาพนิ่งขึ้นมาก่อน เรามี list แล้วแหละว่าแต่ละช็อตอะเราอยากได้ภาพแบบไหน mood แบบไหนเนาะ
อื ม
เราก็เอาพวก description นะคะไปลงที่ตัว Midjourney แล้ว generate เป็นภาพนิ่งออกมาให้เรานะคะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้รูปมาแล้วเนี่ย เราก็จะนำรูปนี้ลงไปใน Haiper เอ ไอ เนาะ อ่า ด้วยการโยนภาพลงไปเลย แล้วก็เราสามารถสร้างวิดีโอได้ทั้งการโยนภาพลงไปโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ prompt หรือว่าเราจะพิมพ์
อืม
prompt ตาม direction ที่เราต้องการก็สามารถทำได้
อ่าใช่ ซึ่งตัว Haiper เนี่ย เขาจะสามารถ generate วิดีโอได้ทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบ สอง วินาที หรือจะเป็นแบบ
อืม
สี่ วินาทีเนาะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ image to video ที่ตัว Haiper นะคะ โอเค พอเราได้วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาวางในช่องบอร์ดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะภาพที่ได้มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย
โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าในหัวข้อที่สามเนาะ ซึ่งหัวข้อนี้ค่ะ ก็คือการเซต พร็อพ หรือว่าเซตฉากในวิดีโอของเรานั่นเองอ่า
อืม
โดยที่เราใช้อะไรคะพี่หมู
ใช้ Midjourney นะคะ ในการที่
อืม
generate ตัว background ที่จะเป็นในเรื่องของ setting หรือจะเป็น
อืม
prop นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะไอตัว setting ตรงเนี้ยคือเราจะถูกคิดมาตั้งแต่ตอนทำ storyboard แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยเรามาขยายความให้ทางลูกค้าหรือว่าทางทีมงานอ่ะได้ดูกันเพิ่มเติม เช่นแบบส่งอันเนี้ยไปให้ทีม prop ดูว่าเราอยากได้ direction การ set mood แบบนี้
ประมาณนี้
มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราอะทำงานง่ายขึ้น
อืม
อ่าแล้วก็เห็นกันไปใน direction เดียวกัน สมมุติว่าเราบอกทีม prop เนาะ สมมติบอกว่าอยากได้ฉากสีส้มอะซึ่งส้มอะมันก็มีหลายเฉดมากๆอะอ่ะส้มไหนด้วยการที่ถ้าเรามีภาพตัว
อ่า มีหลายส้ม
Key Visual Setting ขึ้นมา มันก็จะช่วยทำให้เราคุมในเรื่องของ Mood and Tone แล้วก็
อือฮึ
prop ที่เราอยากจะได้จริงๆอ่ะอืมให้มันเข้าใจไปในทางเดียวกันมากที่สุด
ใช่ค่ะ
อ่ะซึ่งอ่าตัว set prop ของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณตาม
ก็จะเป็นออกแนวป๊อปป๊อปหน่อยเนาะ สีจะป๊อปป๊อปหน่อย
อืม
แล้วก็มีความพาสเทลเข้ามา
อืม
แล้วก็เราพยายามให้มัน อ่า ดูเป็นยุค เก้าสิบ มากขึ้นอ่า
อืม
มีการใช้ไฟแบบนีออนเข้ามาเล็กน้อยประมาณนี้
อืม
ให้ดูเป็นร้านเกมในยุค เก้าสิบ นั่นเองค่ะ
อืม ซึ่งพร็อพตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตู้เกม
อืม
อ่า ตู้คีบตุ๊กตา แล้วก็ตู้กดขนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วก็บรรยากาศด้านหน้าก็คือจะเป็นตึกสีเหลือง อ่า ชื่อว่าอาเขต
น่าเข้าสุดๆ
ถัดไปนะคะ พอเรามีตัว Storyboard ที่เราบ่งบอกบทของนักแสดงทั้งหมดแล้ว ซึ่งขอย้อนกลับไปในเอ่อข้อแรกเนาะ ก็คือ ChatGPT เนี่ยเขาจะคิดให้เราทั้งหมด สอง บท ก็คือมีบทเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะ
ใช่
แต่ว่าที่เราเอามาดัดแปลงอ่ะในเรื่องของ Storyboard เนี่ย เราจะมีทั้งหมด สาม บทบาทด้วยกัน ก็คือเป็นบทเด็กผู้ชายนะคะ บทเด็กผู้หญิง แล้วก็เป็นบทเด็กผู้ชายตอนโต ซึ่งที่มันจะไปอยู่ในซีนจบเนาะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บทที่หนึ่งก่อนเนาะ เป็นบทของเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีให้ดูทั้งหมด สาม option นะคะ อ่า คนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นฝรั่ง
ผมบลอนด์แบบน้ำตาลสว่างอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
หน้าตาดูหล่ออืม
แล้วก็รอยยิ้มสดใสนะคะ
อืม
อ่า option ที่สอง คนนี้อาจจะดูเด็กลงมาอีกนิดนึง
อืม
เป็นน้องฝรั่งหน้าตาสดใสเหมือนกัน แล้วก็ผมเนี่ยจะสีเข้มกว่าคนที่หนึ่งนะคะ
อืม แล้วหน้าคนนี้ดูเขาเรียกว่าอะไร ดูเก๋มี character
คนที่สามของเราจะเป็นเด็กเอเชีย
อืม
อ่า ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นผมสีดำไปเลย ผมเข้มไปเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นเด็กเอเชียที่ยิ้มแบบสดใสนั่นเอง
โอเค ถัดมาในเรื่องของบทเด็กผู้ชายตอนโตนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด สาม option
อืม
ซึ่ง option แรกอะเราพยายาม generate ให้มันใกล้เคียงกับบทเด็กผู้ชายของ option หนึ่ง
แต่ละคน
เออ
อ่า
ให้มันดูหน้าตาใกล้เคียงกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ เราอะเอานักแสดงคนนี้มาเล่นเพื่อวัยตอนโตของเด็กคนนั้นอะ
ก็ควรจะมีหน้าตาที่คล้ายกันนั่นเอง
ใช่โอเค ถัดมาในบทของเด็กผู้หญิงก็จะมีทั้งหมด สาม option เนาะ ซึ่ง option แรกเป็นไงตุ้มตาม
อืม option แรกเนี่ยจะออกไปทางสดใสเนาะอ่า
อืม
เป็นวัย teen นะคะ และ option ที่สองนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนึงมีความเซ็กซี่
อืม อ่า
อ่า และ option ที่สามนะคะ จะเป็นผู้หญิงเอเชีย คนนี้จะดูใสๆเลย ยิ้มน่ารักสดใสนะคะ
อืม อืม
ประมาณนี้
ที่เราต้องมี option นักแสดงให้ลูกค้าเลือกหรือว่าให้ทางผู้กำกับเลือกเนาะ เพราะว่าเราจะดูในเรื่องของ character ของนักแสดงด้วยว่าคนไหนเหมาะกับบทบาทเราได้มากที่สุด ถ้าผู้กำกับเนี่ย recommend คนไหนเนี่ยเขาก็จะแบบติดดาวไว้แล้วแหละ mark ไว้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพทั้งหมดเนาะที่เรา gen มาเป็น reference ของนักแสดงนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะ prompt ลงไปให้นักแสดงแต่ละคนอะมีความแตกต่างกัน อ่าจะได้เป็นตัวเลือกหรือว่าเป็น
อืม
option นั่นเอง
ก็ภาพ reference เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องที่สมมุติว่าเรามี reference เนี่ยไปคุยไปขายกับลูกค้าเนาะเราก็จะทำให้ รู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการนักแสดงที่เป็น character แบบไหน
อ่า
อ่าทำให้เราสามารถใช้ภาพ reference เนี้ยไปส่งต่อที่ modeling ได้ แล้ว modeling อ่ะก็จะส่งตัวเลือกให้เรากลับมา
อืม
อ่ะซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ประหยัดเวลาของเราด้วย อ่ะแล้วก็ของ modeling ด้วย เพราะว่า modeling ก็รู้แล้วว่า โอเค จากภาพ ref อะ character นักแสดงควรจะเป็นแบบไหน ซึ่งภาพ reference อะกับนักแสดงตัวจริงอะมันก็อาจจะแบบหน้าตาไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ในเรื่องของ character เรื่องของ look อะไรอย่างเงี้ย เช่นผู้ชายน่ารัก เขาก็จะแบบหาผู้ชายน่ารักที่เป็นสต็อกของเขามาให้เรา
อืม
เออ ประมาณนี้มันก็เลยช่วยงานในเรื่องของการทำงานให้มันเป็นภาพที่ตรงกันได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
หัวข้อถัดไปของเรานะคะ ก็คือ option ของ costume นั่นเองอ่า
อืม
เป็นเสื้อผ้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ Midjourney ในการสร้างเสื้อผ้าขึ้นมานั่นเอง
เราจะทำยังไงนะ อยากได้แบบนักแสดงคนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนชุดอะตุ่มดำ
อ่า เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Region ได้เลย
อืม
โดยที่เราเนี่ยนะคะ ได้ภาพนักแสดงมาแล้ว เอาคนนี้เลย
อืม อืม
เราก็ใช้ภาพของคนนี้ค่ะ ไปกดปุ่มตรง Region แล้วก็มาระบายลงไปในจุดที่เราอยากจะทำให้เสื้อผ้ามันเปลี่ยนไปนั่นเองอ่าหลังจากนั้นเราก็พิมพ์พร้อมลงไปว่าเราอยากได้ชุดประมาณไหน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็กด enter นะคะ Midjourney ก็จะสร้างชุดให้เรานั่นเอง
อย่าง option แรกเนี่ยตุมตามใส่ prompt ในเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าไปว่าไงบ้าง
อ่า option ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ คุณตามก็บอกไปว่าอยากได้แจ็คเก็ตหนังสีดำกับกางเกงสีดำแบบเท่ๆเลยอ่า
อืม อ่า อ่า
ก็ได้เป็นภาพที่หนึ่งออกมา option สองเนี่ยนะคะ ก็บอกไปว่าอยากได้เสื้อที่เป็นลายทางสลับสีขาวกับสีส้มนั่นเอง
อืม
ก็จะได้มาเป็นชุดที่สองค่ะ
อืม ถัดมาในชุดที่สาม
ชุดที่สามนะคะ ก็คือเราอยากได้เป็นเสื้อเชิ้ตเนาะ อ่า เราก็พิมพ์ไปว่าเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินกับกางเกงสีขาว
อืม อ่า
ก็จะได้มาเป็น option ที่สามค่ะ
อืม และ option ที่สี่ option สุดท้าย
อ่า option ที่สี่เนี่ย ตุ้มตามอยากได้เป็นเสื้อโปโลสีเขียว
อืม
กับกางเกงสีขาวนั่นเอง
อืม
ก็จะได้มาเป็น option ที่สี่ค่ะ
อืม เอาจริงๆในเรื่องของการทำงานเนาะ เวลาที่เรามี option เสื้อผ้าเนี่ย ก็คือเราจะอิงตาม character ที่อยู่ในบทของ storyboard ที่เราคิดขึ้นมา
อืม
อ่า แล้วก็บวกกับการที่เราดูเรื่องสีชุดกับฉากด้วย ถ้าฉากสีส้มอะไรเงี้ย ตัวนักแสดงอ่ะก็ไม่ควรใส่สีส้ม
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้กลืนกันไปนะคะ หรือว่าจะเป็น way ที่ส้มคนละเฉดก็ได้ อ่า ฉะนั้นอ่ะ ตัวเสื้อผ้ามันก็มีส่วนมากๆในเรื่องของ mood tone วิดีโอที่ออกมานะคะ ซึ่งพอเรามีภาพ reference นะคะ มันทำให้เราเนี่ยไปคุยกับทีมงาน หรือว่าทีมสไตลิสต์นะคะ ที่หาเสื้อผ้าให้เราอ่ะ เออ มีความเข้าใจตรงกันได้มากขึ้น รวมถึงด้วยการที่เราใช้นักแสดงคนเดิมอ่ะ
อืม
อ่ะ อย่าง Midjourney อ่ะ เราสามารถแบบทำนักแสดงคนเดิมแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ใช่ไหม มันก็ทำให้รู้ว่านักแสดงคนที่เราจะใช้อ่ะ เขาเหมาะกับเสื้อผ้าสไตล์ไหนด้วย ถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของเสื้อผ้านะคะ ใน บทเด็กผู้หญิงเนาะโอเคบทเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ option นะคะ อย่างตัว option หนึ่งเนี่ยก็จะใส่เป็นเสื้อยีนนะคะ ที่มันเป็นแจ็คเก็ตเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเดียวกับที่ตุ้มตามได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเป็นการ region แล้วก็ตัว option ที่สองนะคะ ก็คือเป็นการ region นั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนแปลง prompt ที่มันเป็นในเรื่องของสไตล์เสื้อผ้าไปนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็จะเป็นแนวไหน
อันนี้จะแบบสดใสขึ้นมาเนาะ
อืม
อา แต่ว่าจะมีความเซกซีเข้าไป เพราะว่าเสื้อเป็นแบบเอวลอยนั่นเองค่ะ
อันนี้เจ็ดสีเลยเหรอสีอะ
<chuckles> สีรุ้งเลย <chuckles>
<laughs> โอเค อย่าง option สามนะคะ ก็จะเป็นเดรสสีชมพู อันนี้ก็ออกแนวหวานๆเนาะ
ใช
โอ่เค ซึ่ง option สี่ก็จะมีความที่เอ่อแก่นๆหน่อยอะเออ มีความเท่เข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีความน่ารักผสมอยู่นะคะ โอเค ประมาณนี้ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นบทเด็กผู้ชายตอนโตเนาะ
อืม
โอเค ก็จะมีทั้งหมดสี่ option เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง option หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตสีกลมสีน้ำเงินนั่นแหละ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นการใช้ region เนาะ โอเค และ option ที่สองนะคะ ก็คือเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่มีลวดลายนิดนึง อารมณ์แบบเกมเมอร์หน่อย
อา เท่ ๆ คูล ๆหน่อย
เออเท่ๆ อะไรเงี้ย โอเค option ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเสื้อ hood นะคะ ส่วน option ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ดู street ลงมาเนาะ ดูแบบทั่วไป casual อะไรเงี้ย ในเรื่องของเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้ ในหัวข้อถัดไปเนาะก็จะเป็นการสร้างเพลงนะคะ ด้วย suno dot A I ซึ่งข้อดีของการที่เรา generate เพลงนะคะ ไปขายตอน pre-production ก่อนเนี่ย
อืม
ก็คือจะทำให้ตอนตัดต่อมันประหยัดเวลาได้มากขึ้น ก็คือเรารู้แล้วแหละว่าลูกค้าเนี่ยชอบเพลงแนวไหน
แนวไหน ใช่
ใช่ beat แบบไหน
อืม
เร็วช้าแบบไหนอะไรเงี้ย มันก็เหมือนทำให้เขาเลือกตั้งแต่ตอน pre-production เลย แล้วตอนโพสนะคะ มันก็ช่วยประหยัดเวลาแหละ ซึ่งการ generate เพลงที่ตัว Suno เอ ไอ นะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เนาะ แล้วก็กดฟีเจอร์นะคะ ในเรื่องของ instrumental นะคะ เปิดขึ้นมาเนาะ ด้วยความที่ตัว storyboard นี้นะคะ เราคิดขึ้นมาคืออยากให้มันมี voice over ก็คือเป็นเสียงของโฆษกเนาะฉะนั้นเสียงเพลงอ่ะ
อืม
ก็คือเราอยากได้ที่มันไม่มีคนร้องเลยนะคะ อ่ะ พอเรากดไปที่ instrumental เสร็จนะคะ ก็คือ โอเค ด้านล่างเนี่ย เราก็จะใส่สไตล์นะคะ ก็คือเราจะใส่เป็น เก้าสิบ สไตล์ ลูกน้ำ fun ลูกน้ำ อาร์ แอนด์ บี ลูกน้ำ Sci-fi ลูกน้ำ ตามด้วย Energy ค่ะ เราก็ใส่สไตล์ไปทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ generate เพลงออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย
โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำเพลงไปแล้วเนาะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือ Voice Over นั่นเอง อ่า ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะไปทำใน เอ ไอ ที่ชื่อว่า Voice Over Maker
อืม
อ่า
ซึ่งการทำ voice over ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นไกด์เสียงไปแล้วแหละว่า เออ ถ้าสมมติว่าเรามี dialogue ประมาณนี้นะคะ แล้วโฆษกพูดอะอยากได้โทนแบบไหน การอ่านเว้นจังหวะแบบไหน มี dynamic แบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการไกด์เพื่อที่เราจะไปขายลูกค้าให้ตัวภาพรวมของวิดีโออ่ะมันชัดเจนให้ตัวลูกค้าเนี่ยเขา
อ่า
get ภาพรวมของเราทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะถ่ายทำนั่นเอง
หลังจากที่เราเข้ามาที่ Voice Over Maker แล้วเนาะ เราก็ create นะคะ โปรเจกต์ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อโปรเจกต์
อืม
อ่า ก็เลือกไปที่ช่องของโปรเจกต์นั้น
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะวางสคริปต์ลงไปนะคะ อ่า แล้วเราก็จะไปเลือกเสียง Voice Over เนาะ ซึ่งตรงนี้เราเลือกเป็นของไทย เสียงที่ชื่อว่านิวัฒน์
ก็จะเป็นสคริปต์ภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นเสียงผู้ชาย อ่า ซึ่งแบบใช้ฟรีเนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกให้เราแค่หนึ่งคนเสียงผู้ชาย แต่ถ้าสมมติว่าเอ่อเสียตังค์นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเลือกได้หลากหลายมากขึ้นนะ ก็ลองเข้าไปดูที่ตัวเว็บไซต์ของ Voice Over Maker เนาะ อ่า มันก็จะมีเสียงให้เลือกหลากหลายมากขึ้นแหละ เออ แต่ว่านี้เราทดลองการใช้ฟรีนะคะ
อ่า
ของณวันนี้เนาะ เราก็เลือกเป็นเสียงของคุณนิวัฒน์ขึ้นมานะคะ พอเราทำอะไรทั้งหมดเสร็จทำไงตาม
หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาปรับ pitch นะคะ ให้เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะ ปรับ speaking rate นะคะ ให้เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า ค่ะ
อ่า ซึ่งตัวพิษเนี่ยก็คือเป็นการปรับค่าเสียงสูงเสียงต่ำ อ่า ถ้าสมมติว่าเราอยากได้เสียงสูงเนี่ยเราก็ปรับค่ามากขึ้นนะคะ แต่ถ้าอยากได้เสียงทุ้มต่ำๆเนี่ยก็คือปรับลงนะคะ ก็คือปรับไปด้านซ้ายเนาะ โอเค ส่วน speaking rate ตรงนี้ก็คือเป็นความเร็วในการอ่านสคริปต์นะคะ เพื่อนๆถ้าลองใช้งานนะคะ ก็คือปรับได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลย
โอเคค่ะ ต่อมาเราจะมาดูที่ตัวสคริปต์นะคะ
อืม
อ่า ตรงสคริปต์ตรงเนี้ย เราอยากให้มีการเว้นตรงจุดไหน เราก็สามารถกดตรงจุดนั้น แล้วก็เลือกตรงคำว่า break ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการลงไป
อืม อืม
อ่า ตัวอย่างเช่นในช่วงแรกของประโยคนะคะ จะมีการพูดว่าในยุค เก้าสิบ ตรงนี้เราอยากให้เว้นอ่า
อืม
เราก็ใส่เลขสามลงไป
ก็คือถ้าเราอยากให้เว้นช่วงนานก็คือใส่ค่าที่เยอะขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้เว้นนิดนึงเนี่ยก็ใส่ค่าที่น้อยนะคะ ก็คือแบบหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ที่แบบเพื่อนๆจะอยากได้แบบไหนเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว Voice Over Maker นะคะ
และนี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอ Pilot หนังสั้นของเรานั่นเองค่ะ
ในยุค เก้าสิบ ที่นี่คือแดนสวรรค์ของชีวิตวัยรุ่น ที่ได้สนุก ได้เพื่อนใหม่ และได้พบรักแรก ในตั้งแต่แรกพบ มันทำให้หัวใจของผมเต้น ไปพร้อมๆกับจังหวะเกมราวกับความฝัน
โอเคค่ะ ก็สำหรับการรวม list เจ็ดหัวข้อที่ช่วยงานด้าน Pre-Production เนาะถามว่ามันมีข้อดียังไงบ้างนะคะ คือส่วนแรกเลยที่เรารู้สึกจากที่เราเป็นแบบครีเอทีฟมาเนาะ
อืม
อ่ะก็คือมันช่วยทำให้เราประหยัดเวลาได้หลายๆส่วน เช่นอ่าประหยัดเวลาในการที่เราจะต้องไปนั่งหา reference เอง ส่วนใหญ่เนาะเวลาเราทำ storyboard อะคือเราจะเป็นภาพนิ่งใช่ปะแล้วแต่ละช็อตอะคือเราก็ต้องไปนั่งหา reference ที่มันเป็นวิดีโออะเช่นอ่า ref ของ acting นักแสดง ref ของอ่าแสง lighting อะไรเงี้ยว่าในหนึ่งช็อตอะเราอยากได้ยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งมันเป็นการหาที่เยอะมากอะ
ใช่
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีทั้งหมดแบบสิบช็อตเงี้ยเราก็ต้องหาทั้งหมดสิบวิดีโออะแล้วยังไม่รวมแบบส่วนอื่นอีกเรื่อง movement กล้องอะไรเงี้ยเออแต่พอรู้สึกว่ามันสามารถแบบใช้ภาพนิ่งอะมาทำเป็นวิดีโอที่ hyper ได้อะมันมันเลยรู้สึกว่าแต่ละช็อตอะมัน get แล้วก็คือแบบเราอาจจะไม่ต้องมี reference support ในส่วนนั้นก็ได้อะมันก็เลยแบบช่วยประหยัดเวลาได้มากรวมถึงภาพที่เป็นแบบพวก option เสื้อผ้าอะไรเงี้ย
ใช่
คือมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าถ้าสมมติเราใช้นักแสดงคนเนี้ยแล้วเขาควรใส่เสื้อผ้าแบบไหนที่มันจะเหมาะกับเขาเหมาะกับ character เหมาะกับบทบาทในเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าในส่วนของตูมตามชอบตรงไหนบ้าง
ก็ชอบในส่วนของเสื้อผ้าเหมือนกันอา
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถทำให้เห็นได้เลยเนาะว่าเสื้อผ้าจะเป็นประมาณไหน แล้วก็มันง่ายต่อ อ่า ทีมอื่น ๆ ด้วยในการช่วยงานเรานะคะ
อืม
ทำให้เห็นไปชัดเจนเลยว่า อ่า พี่ ๆ สไตลิสต์เนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าต้องหาเสื้อผ้าแบบไหนอา
อืม
จะไปหาที่ไหน ก็จะช่วยประหยัดเวลาตรงนี้ได้มากนั่นเอง
อืมใช่คือภาพรวมอะช่วยงานด้าน Pre-Production ได้เยอะมากแล้วช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากอืมมันทำให้แบบทำงานง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ทีมทุกทีมอะเข้าใจใน direction เดียวกันหมดเพราะว่ามันมีภาพมาให้เห็นชัดเจนว่าเราต้องการอะไรแบบไหนเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับ Vlog รวม list เจ็ดเครื่องมือ เอ ไอ ที่ช่วยงานด้าน Pre-Production นะคะโอเค แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ ไอ การทำวิดีโอ การทำคอนเทนต์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ